สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่าน เรามาดูล่างกันอีกสูตรหนึ่ง เดี๋ยวก็ไปเอาบนก่อน ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนจ้า คำเตือน แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย ล่างอย่างเดียว สามล่างเนาะ ล่าง ล่าง ล่างอย่างเดียว เราจะใช้ตัวนี้เนาะ 251 309 87 ล่าง ใช้แค่นี้แหละ ไม่ต้องใช้เยอะ พัน หนึ่ง สอง สาม หน่วยบน พันหน่วยบนบวกหนึ่งคงที่ แม่นว่าลงหรือเปล่าวะ <laughs> บวกหนึ่งคงที่ อ๋อ ยังไม่ได้ลงสูตรนี้ แสนหนึ่งครั้ง 10 บน หน่วยบน บวกสองคงที่ 3 1 เป็น 3 บวก 9 บวก 1 <coughs> เป็นเจ็บคอแล้ว 2 บวก 0 บวก 9 บวก 2 9 บวก 1 เป็น 10 ได้ 3 เอา บ่ได้มีคงที่ <laughs> บ่ได้มีคงที่ คือเอาคงที่แล้ว คงที่ไม่ได้มีเลยจ้ะ คงที่ไม่มี เบิ่งผิดไป บวกหนึ่งเฉยๆ เท่ากับ 3 บวก 9 ได้ 2 3 9 บวก 2 เป็น 9 ละ 10 โอ้ย 1 10 บนหน่วยบนบวก 2 เป็น 8 8 บวก 2 เป็น 0 1 2 ไม่มีคงที่นะจ๊ะ เปลี่ยนเปะโละโละหมดเลย ลบมันก่อน มันดู ไม่คักเลย โอ้ย เนี่ยแต้มเพิ่น ไปซื้อแบบนึงมาใส่บ่เป็น หมดหรือยัง หมดหรือยัง <laughs> เท่ากับ จับคู่กันก็คือ 2 0 2 1 2 2 3 0 3 1 3 2 แต้มรวม แต้มรวมนี้เราจะใช้ เอาสูตรเดียวเนาะ เอาสูตรมันน้อยตัว เอา 14 14 คือตัวนี้ 14 3บวก9คงที่9แล้ว10 11 12ได้2บวก1บวก2ได้3 4 5นี่คือแต้มรวม เอาสูตรนี้ลองดูมันจะเข้าไหม แต้มรวมอีกสูตรหนึ่ง อีกสูตรหนึ่งเราจะใช้พันบวก10ล่าง พันคือ1 10ล่างคือ8บวก1คงที่ ไปละ9 10 0 1 2 3 4ไป5ตัวเลย เรียกออกไปที่0 2เข้าชนที่2กับ3เนาะ2 3แต้ม2ตัวก็คือชนมาที่2 0ชน2ตัว3 0นี่คือแต้มด้วยจ้ะ แต้มนี้มันจะมาดูตรงนี้เด้อ แต้มนี้จะใช้10ครั้งที่4บวก9คงที่ เท่ากับ x บวก1บวก2แล้วอีกตัวนี้มันจะใช้พันบวก10ล่าง บวก1คงที่ เท่ากับ x บวก1 1 1มา5ตัว เอาสูตรชนกันนะ ล่าง เอาสูตรแต้มล่างชนกันเลย2สูตรชน เอามาฝาก FC เฉยๆปกติแล้วจะไม่ลง FC ที่อยากได้แต้มล่าง เอา2สูตรให้เลย เรียกไปที่20โอ้คือไปฮอต8แล้ว <laughs> ไหวเลย มาไหวก็ไหวไหว ต่อมาที่ออกก็คือ5 9 3 5 2ล่างไปที่20เราใช้พัน 1 2 3บวกหน่วยล่างแสน บวก10นี่นะคะ3 9เป็น7บวก2 7 8 9 9 0 5บวก5บวก4 14 5 6จับคู่ก็คือ94 95 96 04 05 06 4 บวก 9 แต้มเลยจ้ะ4 บวก 9 เป็น 13 3 4 6เอาสูตรนี้สูตรเดียวก็ได้ไม่ต้องชนเอาเพราะว่า <laughs> เลขมาที่06เข้าแต้มตัวเดียว06แต้มเข้าที่6เห็นบ่ ลืมเบิ่ง <laughs> ได้ปะ06ต่อมา ที่เราจะใช้ก็คือ5 0 7 3 9 2 0 6ล่าง 1,003 ครั้ง 101,000 ครั้ง 10เอาตามนี่แหละนะ3 7 21 บวก 2เท่ากับ3 4 5 บวก 9 บวก 4 4 บวก 5 เป็น 9 9 บวก 9 เป็น 18 8 9 0จับคู่คือ38 39 30 48 49 40ใช้3 10ที่4บวก9คงที่นี่แต้มเลยจ้ะ9แล้ว10 11 12ได้2 3บวก2เป็น5ตัวนี้ก็แต้ม3เอาตัวเดียวนะ03มันเขาแต้ม3อยู่ <laughs> แต้ม2 FC พิจารณาเองนะคะ9 10 11 12ตัวนี้แต้ม2 4 5 6 7 8แต้ม8ไม่ใช่8 9 10 11 12ได้แต้ม2หาง เวลาเกินแล้วได้แต้ม2หางนะคะ เขาแต้ม มันจะชนตัวไหนเราอยากดูก็คือ เราจะใช้ พัน ที่7 10ล่างคือ0บวก1คงที่7และ8 8 9 0 1 2 9 10 11 12เว้ย02 02กัน3 1 2 3 4 5 ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเข้าแต้ม2อัน ถ้าไม่บวกตัวนี้ผิด 3,000 บวก0บวก1เป็น8ดูคำเตือนจ้าแค่วัยรุ่น ดูคำเตือน คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้าขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะขอให้ร่ำร่ำรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะสวัสดีจ้า